พูดถึงเรื่องนี้ก่อนดีกว่านะฮะกับภาพยนตร์ของทาง Netflix เรื่องนี้ครับ There's Someone Inside Your House หนังตะลุง รีวิว กับชื่อภาษาไทยคือใครอยู่ในบ้านนะฮะเป็นเรื่องราวเป็นภาพยนตร์ที่เป็น slasher film นะฆาตกรต่อเนื่องฆาตกรต่อเนื่องไล่ฆ่าไล่สับคนนั่นแหละเรื่องราวเนี่ยจะเกิดขึ้นในเมืองเมืองหนึ่งครับของอเมริกาครับแล้วก็จะเป็นตัวละครที่ ทุกคนทุกตัวละครเนี่ยจะมีปัญหามีปมอยู่ในใจมีความลับอยู่นะฮะโดยที่ไอ้ฆาตกรต่อเนื่องคนเนี้ยมันจะทำหน้าที่ไปเปิดเผยปมเปิดเผยความลับครับแล้วก็ฆ่าสังหารคนที่มีความลับอยู่นั่นเองแล้วก็มาเปิดเผยเรียกว่าสร้างมลทินให้กับคนที่เรียกว่าหน้าหน้ามือเนี่ยอาจจะดูเป็นคนดีเหรียญด้านหนึ่งอาจจะดูเป็นคนดีแต่ว่าภายหลังภายใต้ความเป็นคนดีของเขาเนี่ยมันก็มีความชั่วร้ายอยู่ด้วยเหมือนกันนะฮะก็จะเป็นการตีแผ่ตีแผ่เรื่องราวของชีวิตวัยรุ่นนะฮะมัธยมปลายนี่แหละแล้วก็พวกฆาตกรโรคจิตที่อยู่ในเรื่องเนี่ยก็จะเป็นฆาตกรโรคจิตตัวที่มันใส่หน้ากากแน่นอนครับให้เราได้เดาไปทั้งเรื่องแหละว่าเรื่องราวใครจะเป็นฆาตกรใครจะเป็นตัวร้ายที่แท้จริงใครจะเป็นฆาตกรโรคจิตที่แท้จริงกันแน่ก็อยู่ในเรื่องนี้นี่แหละครับเรื่องราวเนี่ยจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเดี๋ยวนะผมหาก่อน อ่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเมืองเมืองหนึ่งครับผมไม่บอกแล้วกันว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรยังไงเพราะว่าเรื่องนี้ผมดูแล้วผมก็จำผมจำจำชื่อตัวละครแทบไม่ได้เลยอะ เรียกว่าดูคั่นเวลานะแต่ว่าดูไปดูมามันก็สนุกเหมือนกันนะฮะดำเนินเรื่องโดยตัวเอกของเราครับมาคานี่ครับมาคานี่ยังนะฮะซึ่งเป็นหญิงสาวหญิงสาวคนคนที่อยู่บนโปสเตอร์นั่นแหละตัวหญิงสาวคนนี้ครับก็มีอดีตเหมือนกันนะฮะแล้วก็ได้พบเจอกับเมืองที่มีฆาตกรโรคจิตคนนี้ออกมาโดยที่ไอ้ฆาตกรโรคจิตคนเนี้ยมันออกมาแล้วมันก็ไล่ฆ่าผู้คนครับโดยที่ผู้คนที่ฆ่าเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเด็กม.ปลายด้วยกันแล้วก็เด็กม.ปลายพวกนี้ก็จะมีความลับที่อยู่ในในด้านลึกของจิตใจของตัวเองนั่นเองครับแล้วก็เวลามันออกมาฆ่าใครเนี่ยมันจะใส่หน้ากากเป็นคนคนนั้นอันเนี้ยอันนี้เป็นตัวอย่างนะฮะมันใส่หน้ากากเป็นเป็นไอ้ผู้ชายคนนี้นะครับมีการหล่อหน้าขึ้นมานะฮะซึ่งเป็นมุมมองใหม่เป็นรูปแบบใหม่เป็นมาตรฐานใหม่ของ slasher film เหมือนกันนะปกติแล้วฆาตกรจะใส่หน้ากากแบบเดียวแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันจะใส่หน้ากากตามเหยื่อของมันที่มันจะฆ่าจะสังหารนั่นเองให้เราได้เห็นความโหดเหี้ยมของฆาตกรครับว่ามันโหดเหี้ยมขนาดไหนนะฮะมันโหดเหี้ยมถึงขั้นที่มันฆ่าเสร็จแล้วมันเอาความลับของคนคนนั้นนะมาเปิดเผยซึ่งเป็นความลับที่ไม่ใช่ความลับเรื่องดีนะมันเป็นความลับดำมืดของคนคนนั้นเนี่ยมาเปิดเผยให้สาธารณชนได้รู้กันแล้วก็ลองคิดดูครับว่าผู้ตายเนี่ยไม่สามารถพูดได้ไม่สามารถแก้ต่างอะไรได้เลยโดยที่ไอ้ตัวเนี้ยมันก็มาเปิดเผยให้กับทุกคนได้รู้กันมันก็มีความโรคจิตของมันอยู่ในตัวเหมือนกันนะเรื่องราว ตัวละครที่อยู่ในเรื่องเนี่ยจะมีกลุ่มกลุ่มเด็กไม่กี่คนครับผู้ที่สร้างผู้ที่กำกับเรื่องนี้ก็คือแพทริก ไบรท์ครับแพทริกไบรท์แพทริกไบรท์เนี่ยก็จะมีมีผลงานการกำกับอย่างเอ่อ Creep สองเหรอ Corporation Animal เหรอเอ่อ Creep Creep สองนะฮะเป็นเป็นภาพยนตร์สยองขวัญเหมือนกันนะฮะ The The Overnight ครับมี Room หนึ่งศูนย์สี่อ๋อ Room หนึ่งศูนย์สี่เรื่องนี้นี่เองโอเคโอเคนะฮะก็ผลงานไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะแต่ว่ามากำกับภาพยนตร์ของทาง Netflix ที่สำคัญเลยก็คือคนที่มาเป็นโปรดิวเซอร์เรื่องนี้คือชอนเลวีนะฮะที่มาร่วมกันกับเจมส์วานครับชอนเลวีที่กำกับเรื่องล่าสุดเลยก็คืออ่า Free Guy นะฮะแล้วก็เจมส์วานที่กำกับ Conjuring นะฮะที่เป็นผู้สร้างจักรวาล Conjuring สร้างจักรวาล Saw สร้างจักรวาล Insidious เจ้าพ่อหนังสยองขวัญแห่งโลกยุคใหม่เลยก็ว่าได้อย่างเจมส์วานคนนี้นะฮะมาเป็นโปรดิวเซอร์ให้กับ ภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยเหมือนกันนะฮะตัวละครหลักๆก็จะมีมาคานี่ยังครับมีโอลิเวียนะฮะมีอเล็กซานดรานะฮะดาซี่ดาบี้ดาบี้มีโรดิโก้แซกนะครับมีแซกแล้วก็โอ้ยผมพูดพูดไปผมก็จำไม่ค่อยได้หรอกอันนี้ผมเปิดข้อมูลอ่านเอาไปด้วยนะครับใครที่อยากจะลองดูไม่รู้จะไปไหนไม่อยากจะออกจากบ้านนะฮะเสาร์อาทิตย์นี้ก็ลองดูเรื่องนี้ก็ได้ครับให้เราได้เห็นมิติใหม่ๆนะให้เราได้เห็นเรื่องราวใหม่ๆนะเหมือนกับตอนที่ผมดูไอ้เนี่ยดู Fear Street น่ะ Fear Street นี่ผมชอบมากเลยนะให้เราได้เห็นมิติใหม่ของการการดูฆาตกรดูหนัง slasher film นะฮะอันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งเหมือนกันให้เราได้เห็นมุมมองใหม่ๆนะฮะให้เราได้เห็นเอ่อทริคใหม่ๆในการฆ่าคนด้วยเหมือนกันนะฮะใครที่ชอบแนว slasher film แนวฆาตกรโรคจิตฆาตกรต่อเนื่องไล่ฆ่าคนเนี่ยก็เรื่องนี้ก็สนุกเหมือนกันนะครับ ชื่อเรื่องอาจจะยาวๆซะหน่อยนะฮะ There's Someone Inside Your House นะฮะหรือในชื่อภาษาไทยใครอยู่ในบ้านนะครับก็เป็นหนึ่งในภาพยนตร์สยองขวัญของทาง Netflix ที่เอามาฝากกันในช่วงนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารวงการภาพยนตร์แบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง ILEXANDER Channel